เราก็จะมา present ในหัวข้อเรื่องห้างหุ้นส่วนกันนะครับ จะทำโดยนายณัฐพลนนท์จานะครับ สอง นางสาวธนภาเมฆี สาม นางสาวภัครมัยบุญมี สี่ นางสาวสกลซันแสนคำ และ ห้า นางสาวสุนิสาพิมพ์สวัสดิ์จ้ะ โอเค เราเข้ามาถึงความหมายของห้างหุ้นส่วนกันเลยดีกว่านะคะ ห้างหุ้นส่วนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ระบุไว้ว่า ห้างหุ้นส่วนคือธุรกิจตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาทำสัญญาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวาจา หรือลายลักษณ์อักษรที่ตกลงกัน หนึ่ง ลักษณะของกิจการห้างหุ้นส่วน กิจการห้างหุ้นส่วน มีตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยนำทุนมาเข้าหุ้นกันจำนวนมากหรือน้อยเพียงใดก็ได้ สอง ทำความตกลงร่วมกัน คือบุคคลที่จะทำบุคคลที่จะเข้าร่วมกิจการได้ทำสัญญาตกลงร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการประกอบการค้าร่วมกัน การตกลงจะต้องมีการแสดงเจตนาที่ชัดเจน โดยการทำเป็นสัญญาปากเปล่าหรือลายลักษณ์อักษร สาม เพื่อทำกิจการร่วมกัน หมายถึงคู่สัญญาจะต้องมาร่วมแรงร่วมใจและร่วมลงทุนเพื่อการทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับกำหนดไว้ ซึ่งธุรกิจนั้นจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและศีลธรรมอันดี สี่ เพื่อผลกำไรวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจร่วมกันคือ เพื่อผลกำไรที่เกิดจากการประกอบธุรกิจ ผลกำไรที่ได้รับจะนำมาแบ่งปันกันระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วน นอกจากนี้ผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อหนี้สินด้วย สอง ลักษณะของกิจการหุ้นส่วน การประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แบ่งห้างหุ้นส่วนออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนประเภทนี้ ผู้ถือหุ้นส่วนจำพวกเดียวคือหุ้นส่วนทุกคนจะต้องรับผิดชอบในการชำระหนี้สินร่วมกัน ห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียน คือไม่ได้จดทะเบียนให้ถูกต้องตามไม่มีสภาพเป็นนิติบุคคล แต่สามารถจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนได้เป็นผู้ประกอบกิจการ เป็นหุ้นส่วนกับหุ้นส่วน จะไม่แยกจากกันกับเจ้าหนี้ สามารถฟ้องร้องบุคคลใดก็ได้ สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย คือหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ผลของการจดทะเบียนคือ สามารถฟ้องร้องหุ้นส่วนเมื่อทรัพย์สินของหุ้นส่วนไม่พอชำระหนี้ จึงสามารถฟ้องร้องจากหุ้นส่วนต่อไปได้ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด คือหุ้นส่วนที่จดทะเบียนถูกต้อง และมีสภาพเป็นนิติบุคคล อย่างข้างต้นที่ได้เอ่ยไว้ มีสองประเภทคือ หนึ่ง หุ้นส่วนชนิดจำกัดความรับผิดชอบ เป็นหุ้นส่วนคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ ที่จำกัดความรับผิดชอบในหนี้สินของธุรกิจ ไม่เกินจำนวนเงินที่ตกลงและนำมาลงทุนในหุ้นส่วนจากการลงทุนต้องเป็นเงินสดหรือทรัพย์สิน จะลงทุนด้วยแรงหรือการประกอบการไม่ได้ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด คือห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และมีสภาพเป็นนิติบุคคล จากข้างต้นที่ได้เอ่ยไว้ ข้อดีของห้างหุ้นส่วน ระดมทุนจากแหล่งอื่นได้ง่าย มั่นคง และน่าเชื่อถือกว่าเจ้าของคนเดียว สอง ระดมความรู้ที่หลากหลาย มาช่วยกันบริหาร สาม การจัดตั้งไม่ยุ่งยาก และการร่วมหุ้นมีสัญญาต่อกันที่ไม่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ สี่ หุ้นส่วนที่รับผิดชอบไม่จำกัด ต้องเอาใจใส่การดำเนินงานคล้ายกิจการของตน และมีอิสระการในบริหาร ห้า เลิกกิจการได้ง่าย ข้อเสีย มีข้อจำกัดในการโอนหุ้น ถอนเงินออกได้ยาก อายุธุรกิจถูกจำกัดด้วยชีวิตของผู้เป็นหุ้นส่วน หุ้นส่วนก่อหนี้ไม่ได้จำกัด อาจเกิดความขัดแย้งในหมู่ผู้ร่วมหุ้น ไม่จำกัดความรับผิดชอบของหุ้นส่วน ทำให้ไม่กล้าเสี่ยงขยายกิจการ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ